ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีติทิฏฐิอุทกัง น้ำออกบ่อเย็นดี ไหลออกมาแต่ปากเสือโคร่ง ไหลออกมาแต่ปากโคตรโตสุขราชตัวสุเมงูน้ำ นักเขียนตียะระบบเป็นหาใจขาดเป็นว่าง สภากาลังยังเป็นดีอยู่ทุกเมื่อทุกยาม ทิฏฐิทิฏฐิอุทกัง น้ำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากราชสีห์ตัว ไหลออกมาแต่ปากตั้งแก้วตัวชื่อว่ากุศลัง นักเขียนตียะระบบเป็นหาใจขาดเป็นว่าง ทิฏฐิทิฏฐิอุทกัง น้ำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากนาคาตัวอยู่แม่น้ำใหญ่ ไหลออกมาแต่ปากไก่แก้ว ตัวอยู่จอมเขาเป็นเหล่าหลวง อาคมเป็นใหญ่ นักเขียนตียะระบบเป็นหาใจขาดเป็นว่าง สภากาลังยังเป็นดีอยู่ทุกเมื่อทุกยาม ทิฏฐิทิฏฐิอุทกัง น้ำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากธรพี นี่ไหลออกมาแต่ปากธรพี ไหลออกมาแต่ปากมามณีกาบแก้วตัวชื่อว่าหัสดร นักเขียนตียะระบบเป็นหาใจขาดเป็นว่าง สภากาลังยังเป็นดีอยู่ทุกเมื่อทุกยาม เพิ่นว่าน้ำมันนี่เป็นน้ำบ่อแก้วอันวิเศษ ทิฏฐิทิฏฐิอุทกัง น้ำออกบ่อซึมใสไหลออกมาหลายเหลือแล กูจะแผ่ไปหาพ่อแม่พี่น้อง เขาวงศาทั้งลุงตาและเสือโคตร นักเขียนตียะระบบ
ศิษย์หลวงปู่ศิลามีขยับเลยเนาะ
สภากาลังยังเต็มดี
เขาเปลี่ยนเป็นทุกยามแล้วเพิ่นมีขยับเลย
เหนือแผ่นธรณี มีอนุรามเมตไตรลานไหลลุนรอบกอดเกี่ยวมือขวาไหลมาผ่านดงดอน มีน้ำมาขวัญชื่อว่าน้ำพระเกศแก้วจุลามณี น้ำอันนี้เป็นน้ำพระแม่ธรณี ลีเก้าเข้าสู่กับย่านการเก็บยำในมนุษย์ น้ำอันนี้เพิ่นว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์ มันอยู่สร้างวังหิน น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพญาอินทร์ น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพญาพรหม น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพญายมราช น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำกาบบัวไข ภายในมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระเจ้า ภายนอกมีเทพบุตร เทพยุตา มีทั้งพญาอินทร์ พญาพรหม น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพญายมราช โหดพญาจักรพรรดิราชอยู่ในห้องก็แม่นน้ำอันนี้ น้ำบ่อแก้วอันวิเศษนี้ น้ำอันนี้ชื่อว่าโหดพญาจักรพรรดิราชอยู่ในห้องก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดแห่งห้องและศาลาก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดลูกหลานผู้ข้าที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว เวลลูกหลานนะ ผู้ข้าโหดให้หน้าประทุมสร้างทั่วทุกกว้างเหลือหลาย ก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดรถเครื่องยนต์กลไกและรถลาก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดให้หน้าประทุมสร้างทั่วทุกกว้างเหลือหลาย ก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดเสาเรือนและเสาเล้า ก้อนเสาและขี้ไฟ ก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดของจังไรในมนุษย์ก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดของเครื่องกูดและโนงาก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว โหดเครื่องสังขยา เขาว่ามันบ่คูณก็ให้มันคูณมาคือเก่า น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพระพุทธเจ้าเข้าสู่กับญาณ การเก็บยำในมนุษย์ น้ำอันนี้มันเป็นน้ำบริสุทธิ์ พระอินทราเพิ่นเลยเฮ็ดจึงทั้งสร้างเมฆไลลัด ชมสัตว์ฟังเมฆไลลัด น้ำบ่บ่กินเย็น พระอินทราเพิ่นเลยเฮ็ดจึงใส่ชื่อว่าอุอนุมาคุณมาน โอมมหามุนมังสาธุ นะมะนะนะเทมะ นะมะนะนะเทวา นะมะนะนะเทวา สาธุ นะมะนะนะกองกะกองมีสุตสุนะทานะสุนะ สาธุ เอา บัดนี้แล้วเฮ็ด เอา เพิ่นว่ามื้อนี้เป็นมื้องามยามดี มื้อเศรษฐีวันต่อวันต่อวันงาม ผู้ข้าจึงได้มารับสัน ผู้ข้าจึงได้รับฉันทานุมัติ จากพี่จากน้องจากลูกจากหลาน เพื่อมาเป็นหมอลงเว้า หมอเฒ่าจานี่เว้าภาษาไทยเด้อ ก็ฟังออกหรอก เพราะว่าพ่ออยู่นี่หลายปี ผู้ไทยมันจะศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นว่าเป็นไอ้ฝ้ายเส้นนี้เป็นฝ้ายพระอินทร์ ฝ้ายเส้นนี้ฝ้ายพ่อพญาแถน เพิ่นได้มาแต่ภูเขากา เพิ่นเอามาให้ผู้ข้าผู้แหนผู้แหนลาน ฝ้ายเส้นนี้ผู้ใดเจ้าละมีอายุยืนยาวนานเกินร้อย เก้าคนยาวนาน ฝูงศัตรูหมู่มารมีมาบังเบียดได้ คันเจ้าเกษียณราชการออกไป อยู่นำพี่นำน้อง อยู่นำเฮือนนำซาน อยู่นำบ้านนำซอง เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คันฝ้ายเส้นนี้ผู้แหนเจ้าแล้ว เจ้าจะมีอายุยาวนานเกินร้อย เก้าคนยาวนาน ฝูงศัตรูหมู่มารมีมาบังเบียดได้ ขอพระแก่นไทยตาซองโทรญาณเด้อ ลงมาจูบขวัญเจ้าคืนในสูง ลงมาจูบขวัญเจ้าคืนในกว้างในวันนี้ ผู้แหนเนื้อแล้ว เฮ้ยเจ้ามั่นเหมือนดังก้อนหินผาแหง เฮ้ยเจ้าแน่นเหมือนดังก้อนหินจากผาโจงผาจัน เฮ้ยเจ้ามั่นคือลูก คือเสากี้ลูกสาวพญาแถน ตั้งแต่นี้ต่อไป ไปทางเลิกก็ได้ผู้นั้น ไปทางน้ำเมื่อได้ผู้ซอยเฮ้ยเจ้าเด้อ ไปทางเหนือได้ผู้ซอยตั้งสองฝั่งทางเจ้าได้เจ้าเป็นเสนาอำมาตย์ เจ้าฝ่ายเจ้าศัตรูหมู่มารละมาบังเบียดได้ ตั้งแต่นี้ต่อไป มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุนะ ดลจิตโมดลใจ ผู้หลงใหลนางงงวยยะตัว ขอให้รวยรวย แล้ว ผู้ชายผู้นั้นมาผู้แห่งนักสร้างแห่ง ฝ้ายเส้นนี้ฝ้ายพระพุทธ ฝ้ายเส้นนี้ฝ้ายพระธรรม ฝ้ายเส้นนี้เป็นฝ้ายพระสงฆ์พระเจ้า พระเจ้าว่าเป็นฝ้ายที่ดี ฝ้ายที่มีพิเศษและแก่กล้า เอามาผู้แห่งแล้ว ตัวทุกหน้าบ่มีภัย ความเสน่ห์จังไร จะมีมาเกื้อมาค่อยเด้อ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ผู้แห่ง เพื่อเจ้าแล้ว เพื่อเจ้าอยู่ดีมีแฮง เพื่อเจ้ามั่นเจ้ายืน กับนอนเด้อนอนซ่า คันนอนหลับตื่นมาเจ้าหาเงินก็ได้เงินหมื่น คันนอนตื่นขึ้นมาหาเงินก็ได้เงินแสน อยู่เฮือนนำซานก็ได้แต่เงินแต่ทอง มีเงินแสนเงินล้าน ได้แต่เงินแต่ทอง คือนำเงินและทองสิ่งมีมูลค่า ขอเงินคำขาวไหลมาโฮมยาวยาว สาธุนะ ดวงจิต ดวงใจ ผู้หลงใหล ทางมัวยะตัว ขอให้รวยรวย
รวยจริง
เอามาโหดไปโหดมา